เจอกับผมอีกแล้วครับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ 10 สิงหาครับสำหรับ เมื่อวานครับต้องบอกว่าไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ไว้เลยครับ3คู่ที่ให้ไปตัวผมต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อวานครับคู่แรกครับลีดยูไนเต็ดเจอกับชิลบิลลี่คู่นี้ให้ต่อลีดที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับลีดชนะได้ก็จริงครับแต่ไม่กินราคาครับชนะไป 2-1 ครับเสียไปครึ่งนึงครับคู่ที่2ครับไปกันใหญ่เลยครับ KAA แกนเจอกับโปกอนครับคู่นี้ให้ลองโปกอนที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับแพ้ไป 5-0 ครับโปกอนโอ้โห คู่ที่3ครับกาสโกเรนเจอร์ครับเจอกับเชอร์เวตคู่นี้ให้ต่อกาสโกเรนเจอร์ที่ราคา1ลูกครับคู่นี้เจ้าไปครับกาสโกเรนเจอร์ชนะ 2-1 ครับ เมื่อวานครับผลงานไม่ค่อยดีต้องขออภัยด้วยจริงๆครับโอ้โหไม่ได้เป็นวันที่ดีครับไม่ได้เป็นเช้าวันนี้ไม่ได้สดใสเหมือนทุกวันครับผลงานไม่ดีครับมีแต่เสียกับเจ้าครับเมื่อวานครับยังไม่ท้อครับต้องลุยกันใหม่ครับวันนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้เหมือนเดิมครับ @UFAK ครับมา รับบอล VIP กันได้ครับแอดมินในกลุ่มไม่ใช่เป็นตัวผมนะครับเป็นแอดมินในกลุ่มเลยครับที่จะคอยให้ทีเด็ดเมื่อคืนครับเหมือนก็จะให้มาประมาณ3คู่ครับเหมือนจะเข้าไป2คู่ครับต้องบอกว่าทีเด็ดบอลเต็งในกลุ่มค่อนข้างจะแม่นนะครับแล้วมีกิจกรรมทายผลบอลด้วยครับรับเครดิตฟรีๆไปเลยครับถ้าทายถูกครับ นำไปถอนนำไปเล่นครับไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับใครที่ทายผลบอลถูกครับแล้วมีทีเด็ดให้ด้วยครับอย่าลืมนะครับมาตามๆกันครับ @UFAK ครับสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสลาเวียปาร์คพบกับดานิโปครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกครับรอบที่3นัดแรกครับ เที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าคู่นี้ใครจะผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของสลาเวียปาครับทีมจากเช็กครับพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขาชนะฟาสตาฟสลินไป2-1ครับสำหรับดานิโปครับทีมจากยูเครนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของยูเครนครับพวกเขาชนะ โปลิสยาซิโตมีไป2-1ครับสำหรับคู่นี้ครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นสลาเวียปาร์ค เจ้าบ้านครับวันนี้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกว่าต่อแพงพอสมควรครับสลาเวียปาร์คทีมจากเช็กครับต้องบอกว่า ผลงานของพวกเขาช่วงหลังครับดุดันจริงๆครับสลาเวียปาร์คครับตั้งแต่บอลกระชับมิตรครับเปิดหัวมาในฟุตบอลลีกของพวกเขาก็ทำได้ดีครับตอนนี้ครับ กำลังติดลมบนเลยครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับเจอกับใครก็ชนะได้หมดครับ เล่นในฟุตบอลลีกครับโอ้โหเจอกับใครก็ต่อแพงตลอดครับต่อลูกครึ่ง2ลูก2ลูกควบตลอดเลยครับต้องบอกว่าเป็นทีมชั้นนำของเช็คครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดานิโปครับทีมจากยูเครนครับต้องบอกว่าพวกเขาครับดานิโปครับนัดที่ผ่านมาถือว่าโอเคครับแต่รอบที่ผ่านมาครับพวกเขาครับเล่นในแชมเปี้ยนลีกครับรอบคัดเลือกครับโอ้โหไปแพ้ให้กับพานาติไนกอสทำให้ตกมาเจอกับ สลาเวียปาร์ควันนี้ครับต้องบอกว่าสลาเวียปาร์คเล่นในบ้านค่อนข้างจะดุดันครับไม่ใช่แค่พวกเขาเล่นดุดันครับกองเชียร์ของพวกเขาก็ดุดันครับใครมาเล่นที่สนามแห่งนี้ถ้าใจไม่แข็งพอครับมีขาสั่นมีตื่นเต้นครับกองเชียร์ของพวกเขาครับคอยกดดันคอยเล่นงานนักเตะฝั่งตรงข้ามตลอดเวลาครับเสียงเชียร์ครับต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับเหนือกันพอสมควรครับสลาเวียปาร์คเป็นต่อพอสมควรครับถึงจะต่อแพงยังไงก็ต้องกัดฟันต่อครับสลาเวียปาร์คครับเล่นในบ้าน1ลูกครับน่าจะเก็บได้ครับสำหรับสลาเวียปาร์คครับน่าจะต้องการผลการแข่งขันที่ดีครับเล่นในบ้านก่อนนัดแรกครับก่อนที่จะ ไปเล่นนัดที่2ครับเชื่อว่าวันนี้สลาเวียปาร์คจะใช้ความได้เปรียบที่เล่นบ้านของตัวเองกองเชียร์ของตัวเองครับกดดันคู่แข่งอย่างนาดิโปครับดาดิโปช่วงหลังต้องบอกว่าเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่มักจะมีปัญหาตลอดครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับสลาเวียปาร์คค่อนข้างจะดูดีกว่ามั่นใจครับราคาลูกควบลูกครึ่งไม่มีอะไรมากแค่ลุ้นเม็ด2เท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับต่อสลาเวียปาร์คที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเลสพอลเนาพบกับสปาร์ตักเตอร์วาน่าครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับตี 1ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับจะได้รู้กันแล้วครับคู่นี้ใครชนะไปได้จะผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มครับในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเป็นถ้วยเล็กที่สุดในฟุตบอลยุโรปครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาครับเลสพอลเนาครับทีมจากโปแลนด์ครับพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับบุกไปเสมอกับซาเกลบี้รูบินไป1-1ครับสำหรับสปาร์ตักเตอร์วาน่าครับนัดที่ผ่านมาเล่นในฟุตบอลลีกของสโลวาเกียครับพวกเขาชนะบุกขออภัยครับบุกไปเสมอกับซาลาเต้โมสลาฟเซ่1-1สำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับราคาเปิดมาเป็นเลสพอลเนาเจ้าบ้านทีมจากโปแลนด์ครับต่อที่ราคา1ลูกครับสำหรับเลสพอลเนาฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่ากำลังดีเลยครับในฟุตบอลลีกก็ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับเปิดหัวมาทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับในรอบที่ผ่านมาครับรอบคัดเลือกรอบที่ผ่านมาก็ชนะคู่แข่งมาได้สบายสบายครับผลรวม2นัดชนะมาได้5-2ต้องบอกว่าตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นทีมที่กำลังติดลมบนอีกทีมหนึ่งครับเลสพอลเนาครับ ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสปาร์ตักเตอร์วานาทีมจากสโลวาเกียที่ต้องบอกว่าช่วงหลังครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาจะถล่มคู่แข่งมาได้ครับในรอบ คัดเลือกที่ผ่านมาครับแต่คู่แข่งของพวกเขาค่อนข้างจะห่างชั้นกับพวกเขาพอสมควรครับวันนี้เหนื่อยแน่นอนครับมาเยือนโปแลนด์วันนี้ครับอย่างที่บอกครับเลสพอลเนาครับเป็นทีมที่เราค่อนข้างจะคุ้นหูพอสมควรครับทีมนี้ครับจะอยู่ในประมาณฟุตบอลครับยูโรป้าหรือฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับในฟุตบอลยุโรปถ้าใครติดตามครับจะเป็นถ้วยใบเล็กๆครับพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีครับวันนี้ครับต้องการผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มให้ได้วันนี้เล่นที่บ้านของตัวเองยังไงก็ต้องเก็บความได้เปรียบกุมความได้เปรียบไว้ก่อนครับสำหรับเลสพอลเนาครับมั่นใจครับว่าพวกเขาเหนือกว่าครับ มาตรฐานค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับนัดแรกพวกเขาอยากได้ผลการแข่งขันที่ดีครับก่อนที่จะไปเล่นนัดที่2ครับมองแล้วครับเลสพอลเนาไม่น่าจะปล่อยโอกาสนี้หลุดมือครับช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับสำหรับ1ลูกจากเลสพอลเนาตัวผมมองแล้วครับถึงจะแพงยังไงก็ต้องต่อยังไงก็ต้องกดยังไงก็ต้องจิ้มเลสพอลเนาครับดูดีกว่าเยอะพอสมควรครับมั่นใจเลสพอลเนาเล่นในบ้าน แข็งโป๊กแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ต่อเลสพอลเนาที่ราคา1ลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง FC บอนคานพบกับลินคอนเลดอิบครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับ ตี 1:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับจะได้รู้เหมือนกันครับใครชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มทั้ง2ทีมต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับตกมาจากในถ้วยใหญ่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มมาครับสำหรับคู่นี้ ตี 1:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของ FC บอลคานพวกเขาชนะ ลานนี FC มาได้4-1ครับสำหรับลินคอนเลสอิบนัดที่ผ่านมาพวกเขากระชับมิตรชนะมาเบลล่ามา1-0สำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับราคาวันนี้เปิดมาเป็น FC บอลคานต่อที่ราคาลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเล่นกันที่สนามกลางครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องสนามครับต้องบอกว่า FC บอลคานครับทีมจากโคโซโวครับพวกเขาไม่พร้อมจริงๆครับในเรื่องสนามลังเหย้าของพวกเขาครับทำให้วันนี้ต้องมาเล่นที่สนามกลางครับ ต้องบอกว่าทีมจากโคโซโวครับ FC บอลคานครับต้องบอกว่า พวกเขาทำผลงานได้ดีครับตกรอบมาน่าเสียดายครับในแชมเปี้ยนลีกครับ ไปแพ้ให้กับลูโดโกเลตลัสกาครับในการเล่นเป็นทีมเยือนถึง 4-0 ครับทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้ครับนัดก่อนหน้านี้ครับที่จะแพ้ 4-0 นะพวกเขาชนะลูโดโกเลตมาได้ก่อน 2-0 นะครับ แต่พวกเขาครับสามารถ move on ได้ไวครับพวกเขา ต้องตกมาเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนัดที่ผ่านมารอบที่ผ่านมาจัดการคู่แข่งอย่างลานี FC ครับ2นัดถล่มมา7-1ครับวันนี้ขวัญกำลังใจมาเต็มถึงแม้จะไม่ได้เล่นที่ประเทศของตัวเองครับบ้านของตัวเองครับแต่ ยังไงก็เหนือกว่าลินคอนเลดอีฟครับที่ช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตกรอบในแชมเปี้ยนลีกมาต้องบอกว่าตกมาเละเทะเลยครับแพ้คาราบักมา6-1ครับ2นัดรวมกันครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ลินคอนเลดอีฟครับทีมจากยิบลอนดาครับตัวผมมองครับคิดว่าไม่น่าจะผ่านไปได้ครับคิดว่าจะตกแค่รอบนี้จริงๆครับไม่ไหวจริงๆครับลินคอนเลดอีฟครับสู้ไม่ได้ครับสู้ FC บอลคานไม่ได้ครับ FC บอลคานค่อนข้างจะเหนือกว่าครับแต่ด้วยราคาที่บีบเหลือเกินครับต่อลูกครึ่งครับจำเป็นต้องให้ FC บอลคานครับชนะ2เม็ดขึ้นไปครับสำหรับคู่นี้ตัวผมมั่นใจไปที่ FC บอลคานครับมั่นใจว่าจะเอาอยู่ครับมั่นใจว่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีครับของพวกเขานัดแรกครับก่อนที่จะไปเล่นนัดที่2ครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับราคาลูกครึ่งมั่นใจว่า FC บอลคานชนะแน่นอนครับแต่เม็ด2จะมาหรือเปล่าอันนี้เราต้องไปลุ้นกันครับอันนี้เราต้องไปลุ้นว่าขอให้ FC บอลคานครับวันนี้ใช้โอกาสไม่เปลืองครับ จบได้จบครับยิงได้ยิงครับถล่มได้เป็นถล่มครับสำหรับคู่นี้ค่อนข้างจะมั่นใจ FC บอลคานครับซื้อใจครับว่าเม็ด2จะมาเมื่อไหร่ครับกับราคานี้ลูกครึ่งครับต่อ FC บอลคานที่ราคาลูกครึ่งครับโอเคครับสำหรับวันนี้3คู่ครับจัดไปครับดูครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเราหรือเปล่าครับคู่แรกครับสลาเวียปาร์คเจอกับดานิโปครับคู่นี้ให้ต่อสลาเวียปาร์คที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับเลสพอลเนาเจอกับสปาร์ตักเตอร์วาน่าคู่นี้ให้ต่อเลสพอลเนาเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่3ครับ FC บอลคานเจอกับลินคอนเรดอิบคู่นี้ให้ต่อ FC บอลคานที่ราคาลูกครึ่งครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีของตัวผมและทุกคนที่ติดตามผลงานของผมครับจิ้มตัวไหนครับกระแทกตัวไหนไปกดตัวไหนไปขอให้ได้ขอให้โดนรวยๆเฮงๆกันครับทุกคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมครับจาเลบอลเต็ง